วัสดุที่อยู่ในรองเท้าเลยครับ ปึ๊บ Torras Q3Air ครับ ซื้อมือถือแพงๆมาก็อยากใช้เคสดีๆใช่ไหมครับ ดีไซน์แบบโอ้โหหรูมากๆ ตัวนี้อะไรเนี่ยโอ้ตัวนี้เหมือนวัสดุที่อยู่ในรองเท้าเลยครับ ที่เขาทำพวกรองเท้ากีฬา พวกนักบาสนักวิ่งเขาใช้กันนะครับ มันจะเขียนว่าตัวนี้เขียนว่า Air Protect เป็นกันกระแทก เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูครับ จะลองใส่กับเครื่อง iPhone สิบเจ็ด Pro Max ใส่ยากนิดนึงทุกคน สนิทเป๊ะเลย สวยงามมาก นี่ดูดีไซน์ก่อน ปุ่มเขาคิดมาดีนะครับ เขาทำเป็นสีส้ม และเขายังมีปุ่มเปลี่ยนมาให้ด้วย เมื่อกี้แอบเห็นผมว่าสีส้มสวย หรือใครชอบสีเดียวกับตัวเคสเนี่ยก็สวยเหมือนกัน คือขอบเนี่ยดูดิ ถ้าเราเอานิ้วแงะเนี่ยตัวเคสอ่ะมันไม่แงะตามมาเลยนะครับ แสดงว่ามันแนบสนิทกับตัวเครื่องมากๆครับ ทุกมุมเลยนะ ใครลองไป test ดูได้นะครับ ถ้าเคสไม่ดีพอนะ เราเอาตัวเนี้ยเอานิ้วแงะ ตัวเคสเนี่ยมันจะตามนิ้วเรามาเลย เขาไม่ได้กินขอบกระจกกันรอย ไม่ได้งัดไม่ได้แงะอะไรเลยนะครับเนี่ยตัวเนี้ยพอดีเป๊ะให้ดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้จะนูนขึ้นมานะครับ นูนเลยตัวกันรอยเลนอีก ดังนั้นนะครับ ตัวขอบตัวเนี้ยมันกันรอยเลนเราได้อีกทีหนึ่ง ตรงแถบปุ่มตรงนี้ครับ นะครับ เหมือนมีรูเอาไว้กันลื่น พอเวลาเราจับอ่ะมันจะได้จับได้มั่นคงระดับหนึ่ง เนี่ยตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะ มันจะเป็นพื้นผิวใสๆครับ เหมือนรองเท้าอ่ะ เหมือนขอบพื้นรองเท้าที่ว่าเป็นพวกรองเท้าออกกำลังกาย รองเท้าเล่นกีฬาครับ เนี่ยตัวนี้เหมือนกันเลย เขียนว่า Air Protect เขามีโลโก้ตรงนี้ติดด้วย วงแหวนตรงนี้งัดออกมาได้ครับ เป็นขาตั้งโทรศัพท์ เอาไว้ดูโทรศัพท์แนวตั้งแนวนอนได้ หมุนได้ด้วย ใส่นิ้วได้ กันเครื่องตก อีกอย่างหนึ่งดูนะ เป็น wireless charge ได้ด้วยนะครับ ตัวเคสตัวนี้ ดีไซน์สวย มีคำว่า Air เขียนไว้ตรงนี้ด้วย ผมจะไม่ทดสอบกระแทกให้ดูนะ เพราะว่าเอาจริงไหม คนซื้อมือถือระดับครึ่งแสนนะทุกคนไม่มีใครไปโยนหรอกครับ ส่วนใหญ่นะ จากประสบการณ์ที่ผมเคยทำตกนะ ส่วนใหญ่มันก็จะตกมุม เป็นเคสอีกตัวหนึ่งที่พอจับแล้วรู้สึกว่างานคุณภาพจริงๆครับ งานคุณภาพมากๆ เป็นเคสที่ดูดีสมราคาอีกหนึ่งตัวเลยครับ Torras Q3Air ครับ ใส่แล้วสวยดูดีมากเลยครับ